ก็เลือกหุ้นที่อยู่ใน8 Megatrend เนาะ ทุกคนเห็นแล้วว่าความสำคัญของ8 Megatrend เนี่ย มันมีความสำคัญขนาดไหนนะผมยกตัวอย่างเช่นหุ้นเมื่อสักครู่เนี่ยนะอันนี้ผมพูดไปหน้าเพจครั้งนะโอกาสทำอะไรล่าสุดเลยนี่คือ com7 ผมไม่ได้เชียร์ซื้อขายหุ้นนะผมไม่ใช่โบรกเกอร์ผมไม่ใช่หลักทรัพย์ผมไม่ใช่เรื่องสิ้นนะครับ ผมเป็นคนที่เล่นหุ้นมา9ปีแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ตรงให้กับทุกคนเท่านั้นนะครับดังนั้นอันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะครับแต่ว่าต้องการให้แฟนเพจที่ติดตามกันมาเนี่ยได้ผลลัพธ์ชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น com7 com7 เนี่ย เป็นหุ้นเกี่ยวกับอะไรเป็นหุ้นที่แม้เวลาใครที่ซื้อพวกมือถือหรือว่าพวก Apple เนี่ยต้องไปซื้อที่ศูนย์ com7 ซึ่งมีทั่วประเทศ นะแล้วผมจะบอกว่าหุ้น Apple เนี่ย ใน1ปีหุ้น Apple จะทำการเปิดตัว Product ใหม่ๆ1ครั้งก็คือวันเดือนกันยายน เนี่ยเราลองดูย้อนหลังเลย ทุกๆกันยายนเนี่ยหุ้น Apple จะขึ้น นะซึ่ง iPhone 11 ปีที่แล้วผมทำคลิปไปตอนหนึ่งก่อนที่มันจะเปิดตัวถ้าใครได้ซื้อก็จะกำไรไปนะช่วงก่อนถ้าใครติดตามนะ แต่นี่ผมให้ดูหุ้น Apple ก่อนนะครับอันนี้คือหน้าตาของหุ้น Apple นะครับ Apple จะเปิดตัวในเดือนกันยายน นะหลักวิธีการก็คือว่า เขาจะไม่ซื้อตอนที่วันเปิดตัวกันใครที่จะทำกำไรจากการเปิดตัว Product ใหม่ๆหรือว่าสินค้าใหม่ๆเนี่ยวิธีการคือซื้อเมื่อมีข่าวลือขายเมื่อความจริงปรากฏ ผมยกตัวอย่างนะ เช่นมันมีข่าวลือมาแล้วหรือเราทราบแล้วว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 12 เดือนกันยายน ซึ่งณปัจจุบันนี้เป็นเดือนกรกฎาคมอีก2เดือนจะเปิดตัววิธีการคือเราจะเข้าซื้อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Apple ช่วงนี้ ช่วงที่มันเป็นข่าวลือหรือความจริงยังไม่ปรากฏ และเมื่อกันยายนความจริงปรากฏคือตอนนั้นเนี่ยเปิดตัว นะครับ เราจะทำการขายช่วงนั้นสรุปก็คือผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างอันนี้สมมุติว่ายกตัวอย่างนะ สมมุติว่า Apple จะเปิดตัว1อันเนี้ยสมมุติอันนี้คือ1กันยายน1 Sep 1กันยายน ไอ้1กันยายนนี้เราจะทำการขายแล้ว แต่เราจะซื้อตั้งแต่วันที่มีข่าวลือแล้วข้อนี้เคลียร์ไหม อันนี้สำหรับคนที่เล่นหุ้นอเมริกานะใครที่มีพอร์ตกสิกรไทยพอร์ตของไทยพาณิชย์ก็สามารถเล่นหุ้นอเมริกาได้นะลองติดต่อ หลักทรัพย์ที่เปิดดู นะสามารถซื้อหุ้นอเมริกาได้ นะแต่ถ้าเป็นหุ้นไทยที่มันเกี่ยวข้องกับ Apple อันนี้คือหุ้น Apple โดยตรงนะ แต่ถ้าเป็นหุ้นไทยที่เกี่ยวข้องกับ Apple เนี่ยก็คือเป็นหุ้น com7 นะซึ่งเป็นลักษณะเดียวกัน ราคาก็29 บาทก็คือมีเงิน 2,900 บาทก็คือสามารถซื้อหุ้นตัวนี้ได้แล้ว นะครับก็คือสามารถใช้หลักการนี้ได้อันนี้ให้เป็นโอกาสทำอะไรสำหรับทุกคนใครชอบกดโลของใหญ่มาครับ อันนี้เป็นโอกาสทำอะไรสำหรับทุกคนเลยนะ ใช้หลักการเดียวกับ Apple ได้ แต่มันอาจจะไม่ได้100%เท่ากับ Apple นะ เพราะ Apple นั่นคือตัวหลัก นะครับ อันนี้สำหรับคนจะเล่นหุ้นไทย อันนี้ถามว่าอยู่ใน8 Megatrend ไหมเอา1แน่นอนอยู่ใน8 Megatrend 2คืออยู่ใน8 Megatrend เลยอ่ะเพราะว่าหุ้น Apple เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของมือถือแล้วอ่ะมีแค่ Apple กับ Samsung นะที่เป็นเบอร์1 1นะครับซึ่ง Apple เนี่ยเป็นเบอร์1อยู่แล้ว นะครับแล้ว Apple อยู่ใน8 Megatrend ไหม Apple เนี่ยนอกจากผลิตมือถือยังมีเรื่องของ Cloud สมัยนี้ลองดูสิคนที่เก็บข้อมูลเก็บในแฟลชไดรฟ์ไหมก็มี นะหรือว่าเก็บรูปเป็นอัลบั้มมีไหมมีนะแต่ว่าปัจจุบันคนเก็บในไหนคนเก็บใน iPhoto นะครับหรือ iCloud เก็บใน Cloud ส่วนใหญ่ Google Cloud ก็มี Apple Cloud ก็มีนะซึ่ง Cloud นี้ก็อยู่ใน8 Megatrend เช่นเดียวกัน ดังนั้น8 Megatrend สำคัญมากๆนะครับใครที่ต้องการลดความเสี่ยงจากการเล่นหุ้นหรือต้องการเพิ่มโอกาสอะไรจากการเล่นหุ้นต่อการลงทุนเนี่ย ต้องดู8 Megatrend นะเพราะ8 Megatrend เนี่ยใช้ได้ไปถึง2030นะครับ10 ปีอีก10 ปี